สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกหยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์และมีผู้กระทำผิดในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างมากมายผิดสังเกตตั้งแต่ปี 2547 แต่หน่วยงานด้านความมั่นคงสามารถดำเนินคดีได้เพียง 14 คดีโดยแบ่งเป็นการกระทำผิดผ่านทางสื่อสิ่งพิมพ์จำนวน 10 คดีและคดีที่ปรากฏต่อสื่อมวลชนจำนวน 4 คดี ส่วนเว็บไซต์พาดพิงสถาบันที่คณะกรรมการพิจารณาคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมีมติว่าน่าจะเข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมีอยู่ประมาณ 83 เรื่องซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นข้อความที่ปรากฏในเว็บไซต์ฟ้าเดียวกันเว็บไซต์ประชาไทย .com เว็บไซต์ YouTube และเว็บไซต์ Dark Here การดำเนินคดีสำหรับผู้กระทำผิดที่เข้าข่ายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและพิจารณาข้อมูลข่าวสารที่อาจมีผลกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งมีผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลเป็นประธานทำหน้าที่พิจารณาว่าการกระทำใดเข้าข่ายหมิ่นสถาบันโดยเมื่อพบว่ามีการกระทำผิดจะให้ตำรวจแต่ละท้องที่เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษส่วนการกระทำผิดผ่านทางเว็บไซต์มอบหมายให้สำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษโดยคดีทั้งหมดกองบัญชาการตำรวจสันติบาลจะเป็นผู้แต่งตั้งพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานยื่นต่อกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อยื่นต่อพนักงานอัยการอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนการดำเนินการที่ซับซ้อนทำให้คดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมีความคืบหน้าน้อยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้พฤติกรรมหมิ่นสถาบันแพร่กระจายออกไปเพราะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะจับกุมดำเนินคดีได้อย่างทันท่วงที
สองเนี่ยสำหรับผู้ที่เป็นข้าราชการหรือผู้ที่มีอำนาจหน้าที่เฉพาะ เช่นทหารก็ดีตำรวจก็ดีเนี่ยหรือสันติบาลก็ดีเนี่ยเขาต้องมีอำนาจหน้าที่ในการบังคับหรือปฏิบัติในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์ คือนั่นก็คือหน้าที่ในการรักษากฎหมายให้มีสัมฤทธิผลในการปฏิบัติเพราะถ้าหากว่ามีแต่กฎหมายแต่ไม่มีใครปฏิบัติกฎหมายนั้นก็เป็นเศษกระดาษหาความหมายไม่ได้ บ้านเมืองของเราในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมักจะมีปรากฏการณ์เช่นนั้น คือมีการล่วงละเมิดบทกฎหมายต่างๆมากมายแต่ไม่มีใคร ทอดไม่มีใครเอาเป็นธุระในการที่จะทำหน้าที่ของตนตามกฎหมาย
กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT ได้จัดตั้งวอร์รูมหรือศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังเว็บไซต์ที่เป็นภัยกับสังคมโดยเว็บหมิ่นสถาบันก็เป็นหนึ่งในประเภทเว็บไซต์ที่ถูกจับตามองปัจจุบันกระทรวง ICT ได้มีการบล็อกเว็บไซต์เหล่านี้ไปแล้วถึง 4,000 เว็บ ส่วนเว็บไซต์ที่มีถิ่นกำเนิดในต่างประเทศทำได้เพียงขอความร่วมมือให้เจ้าของเว็บหรือ webmaster ดำเนินการกำจัดข้อความที่เป็นภัยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยออกแต่ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละประเทศว่าจะให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหน
นี่การที่เราเฝ้าระวังตรงนี้เนี่ยอำนาจหน้าที่ของเราเนี่ยบางอย่างในด้านกฎหมายเนี่ย มันมีน้อยเกินไปนะคะก็เลยดูกฎหมายคู่กันไปด้วยนะคะว่ากฎหมายตอนนั้นเนี่ยทางท่านประชาธิปัตย์ก็ดีตอนนั้นนะคะ ได้ร่างขึ้นมาฉบับหนึ่งและทาง ICT ก็มีอีกฉบับหนึ่งก็เอาสองร่างนี้มาดูกันแล้วก็จะได้เข้าสภา
พฤติกรรมหมิ่นสถาบันซึ่งได้แทรกซึมเข้าไปในสถาบันการศึกษาผ่านทางแนวคิดด้านประชาธิปไตยโดยไม่ได้คำนึงถึงความต่อเนื่องยาวนานของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีคุณูปการต่อความก้าวหน้าของประชาธิปไตยในเมืองไทยส่งผลให้คนรุ่นใหม่ขาดความเข้าใจและคล้อยตามความคิดดังกล่าวมากขึ้นซึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกระทรวงมหาดไทยได้เล็งเห็นถึงผลเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจึงได้มีความพยายามที่จะจัดกิจกรรมต่างๆและเสริมความรู้ด้านประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้ประชาชนได้ตระหนักถึงภัยของขบวนการหมิ่นสถาบัน
ข้อเท็จจริงประการนี้ก็เห็นแล้วว่าเป็นกระบวนการเพราะการดำเนินการ กิจกรรมที่ว่าต้องใช้เงินใช้ทอง มากมายพอสมควร มีข้าราชการบางคน มีความรู้สึกเจ็บปวด แทนคนไทยทั้งชาติ ก็พยายามโพสต์ข้อความที่เป็นความรักชาติบ้านเมืองเข้าไป แป๊บเดียวหายไปแล้วข้อความดีๆอย่างนั้น
การชูธงของกลุ่มคนที่ต้องการระบอบประชาธิปไตยสมบูรณ์ที่ปราศจากสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านความมั่นคงกระทรวงมหาดไทยมองว่าเป็นการมองประเทศไทยและประชาธิปไตยแบบจินตภาพหรืออาจเรียกได้ว่าเป็นจินตนาการประชาธิปไตยโดยมิได้คำนึงถึงความสำคัญของสถาบันที่ช่วยขจัดความขัดแย้งทางการเมืองและทำให้ระบอบประชาธิปไตยในเมืองไทยสามารถเดินมาได้จนถึงทุกวันนี้
บทเรียนสำคัญในเรื่องของการเมือง การปกครอง เป็นปรากฏการณ์ที่คนไทย ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านพ้นไปคงจะต้องจดจำจารึกไว้ เป็น อุทาหรณ์เตือนใจพวกเราทุกคนตลอดไป ว่าจะต้องพยายามทุกอย่างจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก ในลักษณะที่เรียกว่าเป็นจินตนาการประชาธิปไตยที่ว่า เราคงต้องช่วยกันมุ่งมั่น ดำรงไว้ซึ่งความ รู้รักสามัคคี ตามพระราชปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
แม้ว่าพฤติกรรมของผู้หมิ่นเบื้องสูงจะไม่ได้ทำการในลักษณะเป็นขบวนการที่อยู่บนดินหรือตั้งอยู่เป็นกลุ่มก้อนเพื่อเดินตามแนวทางโค่นล้มสถาบันอย่างชัดเจนแต่คลื่นใต้น้ำที่ก่อตัวขึ้นในสังคมไทยทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ต้องติดตามและประชาชนคนไทยต้องทำหน้าที่สอดส่องพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ให้สร้างผลกระทบต่อภาพพจน์ของสถาบันและทำลายภาพลักษณ์ประเทศไทยในปัจจุบัน ทีมข่าวเฉพาะกิจ ASTV ทีวีของประชาชนรายงาน